สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันศุกร์ รู้สึกว่า อากาศจะเปลี่ยนมาเช้า ตื่นมาตี 5อากาศรู้สึกจะเย็นๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หน้าบ้านผม อันนี้ โต๊ะนั่ง ของแฟน ทำไว้เข้าหน้าบ้าน นี่ครับ ทำมุมวางเครื่องเสียงใหม่จัดใหม่นิดหน่อย วางให้มันเป็นระเบียบมาก่อนเต็มห้องเลยครับ มุม แล้วก็ย้ายชุด คาราโอเกะเข้ามาในห้อง มุมไว้ เก็บของ เข้ามาในห้อง นี่ครับมุม นั่งทำงาน ทำพวก เชื่อม อะไรอะไรนิดหน่อยซ่อมงานนิดๆหน่อยๆมี ตู้แอร์ ห้องประมาณ3 คูณ 4 เมตร นี่ครับชุดคาราโอเกะ เอามาไว้ในห้องนี้ละ อันนี้เป็นกล่องไฟฟ้า HD XM 007 เวลา เหมือนว่าเอาไว้ซ้อมไว้แกะเพลงครับเวลานั้น ผมจะใช้โปรแกรม Sonar กับ X-Team คาราโอเกะ แล้วเพลงไหนที่จะแกะเล่นอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปที่โปรแกรมแล้วก็ ฟังจากตัวคาราโอเกะเลย พอเราฟังจนได้ที่แล้วเราจำดนตรีได้หมดละ เราก็ตัดดนตรีออกแล้วก็ตีกลองสดใส่ ตีกลองไฟฟ้าชุดนี้ใส่ ตัดเสียงกลองออกแล้วก็ต่อสายสัญญาณอินพุตเข้าไปที่นู่นแล้วมันก็จะดัง นี่ก็ไมค์ ตัวนี้ไมค์ชัวร์ครับชัวร์แท้เลย แต่ตัวเนี้ยผมไปเคลือบ เอาสติกเกอร์ 3D มาติด สวยๆครับ นี่ เนี่ยตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ข้อดีของ การทำห้องแบบนี้ก็คือเสียงมันไม่ไปรบกวน ข้างนอก บางทีแฟนก็บ่นว่าโอ๊ยเราร้องเพลงดัง บางทีเราเปิดเพลงดังเนี่ย นี่ประมาณนี้เลยครับ ขนมจีบแฟนซื้อให้กินแต่เช้า ก่อนไปทำงาน กาแฟทานไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับนี่ ชุดเดิมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาแวะเยี่ยมรับชม แต่งประมาณนี้ห้องส่วนตัว ขอบคุณครับ คนทำ SOUND สวัสดีครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ